ถ้าติดโควิดแล้วมีอาการเหนื่อยหอบ คิดว่าเชื้อลงปอด ระหว่างรอเตียงจากโรงพยาบาล เราควรจะดูแลตัวเองจากที่บ้านหรือที่ hospital ยังไง เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ 1. ให้เรานอนคว่ำเพราะปอด 2 ใน 3 ของเราจะอยู่ทางด้านหลัง ถ้าเรานอนหงาย น้ำหนักตัวของเราจะกดลงไปทำให้เราหายใจได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าใครนอนคว่ำไม่ได้ เพราะอาจจะปวดหลัง หรือหน้าท้องใหญ่ หรือตั้งครรภ์อาจจะใช้วิธีนอนตะแคงข้าง และเอียง 45 องศาจากท่าคว่ำก็จะพอช่วยได้นะครับ ถ้าตั้งครรภ์ท้องใหญ่ ให้นอนตะแคงเอาด้านซ้ายลงนะครับ จะช่วยไม่ให้น้ำหนักของมดลูกไปกดที่เส้นเลือดดำใหญ่ เลือดจะไหลเวียนได้สะดวกขึ้น 2. ป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งมักจะเริ่มเกิดจากที่ขา แล้วหลุดเคลื่อนที่ไปอุดตันที่ปอดได้ ให้ขยับขาในท่านอนคว่ำแล้วงอเข่าขึ้นลง ให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น 3. ดื่มน้ำให้มากพอ ค่อยๆ ดื่มตลอดทั้งวัน วันละ 2 ลิตร พยายามกินอาหารเพื่อได้สารอาหารเข้าร่างกาย แต่ถ้ากินไม่ไหวก็ควรเสริมผงเกลือแร่ที่เราใช้ดื่มเวลาท้องเสียช่วยได้นะครับ 4. ถ้ามีไข้สามารถกินยาพาราเซตามอลได้ แต่ไม่ควรกินยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID เช่นยาพอนสแตนที่กินแก้ปวดประจำเดือน ยาไดโคลฟีแนก ยาไอบูโปรเฟน อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ 5. สามารถเสริมสมุนไพรกระชายขาวฟ้าทลายโจรได้ แต่อย่ากินเกินปริมาณที่กรมแพทย์แผนไทยกำหนด เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องตับได้นะครับ ถ้าสงสัยว่าตัวเองอาจจะติดโควิด หรือมีปัญหาหลังการฉีดวัคซีน สามารถโหลดแอป Dr. A to Z เพื่อปรึกษาอาจารย์หมอจิตอาสากว่า 400 ท่านได้ฟรี ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มเติมให้อีก และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ